ทุนคุณก็คงประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้เราคุยกับพี่วัดก่อนนะครับ พี่วัดเข้ามาอยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับพี่วัด
สวัสดีครับคุณมนชัยน้องไบรท์ครับ วันนี้ หุ้นรายตัวอาจจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับพอดีคีย์บอร์ดผมบาง บาง บางตัวมันมันคีย์ คีย์แล้วมันไม่ติดนะก็เพิ่งเป็นเมื่อเช้านี้ฮะลองลองคีย์ดูมันไม่ติดบางตัวนะครับ ส่วน เท่าที่ดูนะฮะดูเมื่อคืนนี้นั่งดูไป ดูค่างเงินดูอะไรต่ออะไรเนี่ยผมว่าคืนนี้เนี่ย น่าจะข่าวร้าย นะครับต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะคือผมว่าคืนนี้อาจจะเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนพวก dot dot plot ออกมานะครับเพราะฉะนั้นดูจาก หลายๆอาการนะฮะก็คือดูจากค่าเงินดูจากค่าเงินค่าเงินเยนเอ๊ะทำไมเงินเยนมันกลับทิศขึ้นไปนะฮะแล้วก็ดู ดูเหมือนมีการเทสินทรัพย์ที่กำไรออกมานะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะฮะก็อาจจะรอรอใครที่ตัดกำลังตัดสินใจจะเข้าซื้ออยู่อาจจะผมว่ารอถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมันจะภาพมันจะโอเคกว่าเพราะดูแล้วคืนนี้ ข่าวไม่น่าจะดีนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะฮะ ราคาทองคำลงมานิดนึงนะฮะทองคำลงมาลงมาหน่อยนึงนะฮะก็เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับน้ำมันทรงนะครับแต่น้ำมันมองขึ้นนะครับดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะฮะบาทอ่อนลงนะครับแล้วก็ บอนด์ยิวสิบปีสหรัฐ ขึ้นแล้วลงก็ถือว่าทรงๆนะครับส่วนบิตคอยน์ลงลงไปก็เยอะเหมือนกันนะฮะลงไปกว่า หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้นะครับส่วน ราคาน้ำมันนะฮะน้ำมันทรงตัวนะครับแต่ยังมองขึ้นไป แนวต้าน แปดสิบสี่ นะครับส่วนแนวรับก็ เจ็ดสิบเก้า นะครับส่วนสผ.ไม่ผ่านนะฮะไม่ผ่านแนวต้านเมื่อวานนี้ก็ลุ้นๆว่าจะผ่านไม่ผ่านแนวต้าน หนึ่งห้าห้าจุดห้า นะครับถ้าผ่านได้ถึงจะไป หนึ่งหกศูนย์ ถ้าผ่านไม่ได้ตรงนี้อาจจะลงก่อนนะครับแต่ลงมาก็คงคงไม่เยอะอะไรนะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งห้าสี่จุดห้า แนวต้านก็ หนึ่งห้าห้าจุดห้าศูนย์ นะฮะ ส่วน บอนด์ยิวสิบปีนะฮะเมื่อคืนนี้ ถอยมาหน่อยนะครับแต่ว่าระหว่างระหว่างเทรดเนี่ยขึ้นไปแตะ สี่จุดสามหก แล้วก็ถอยมานิดนึงนะครับก็ดูแล้วสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้องระวังทะลุนะฮะถ้าคืนนี้ทะลุ สี่จุดสามหก ก็คิดว่าหุ้นทั่วโลกน่าจะตกนะครับแล้วก็ พวกราคาบิตคอยน์ราคาทองคำก็น่าจะร่วงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ คุณสำคัญที่ตอนที่เฟดพูดเกี่ยวกับ dot plot นะฮะซึ่งประมาณสักสามทุ่ม อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือประมาณตีสองฮะตีสองตอนที่เจอโรมพาวเวลมาพูด speech นะครับซึ่งวันนี้ hawkish แน่นอนนะครับคือจะพูดไม่ดีนะครับพูดไม่ดีแต่คราวนี้ สำคัญที่เฟด dot plot อย่างเดียวถ้าเฟด dot plot เปลี่ยนเป็นเรื่องแน่นอนนะครับ ส่วน dollar index นะฮะเมื่อคืนนี้ระหว่างเทรดก็ขึ้นมาชนนะครับชนหนึ่งร้อยสี่แล้วก็มาปิด หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดสี่ เพราะฉะนั้นคืนนี้ผมก็เลยมองว่าเหมือนกับ มีอะไรบางอย่างไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าการที่มาชนเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นข่าวดีนะฮะ มันจะไม่ชนฮะมันจะมันจะค่อยๆนิ่งแล้วก็ค่อยๆถอยลงมาเลยนะครับแต่คราวนี้ดูเหมือน เหมือนมันจะมี insider นะฮะเหมือนกับรู้ก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปเข้าไปเล่นในในเชิงที่เป็น เป็น negative นะฮะ ส่วนบาทเราก็ ดูแนวต้าน สามสิบหกจุดสอง นะครับถ้าไม่ผ่านก็น่าจะน่าจะออกข้างนะครับถ้าผ่านก็ยุ่งเหมือนกันนะครับผ่านน่าจะไปถึง สามสิบหกจุดห้าศูนย์ นะฮะ ส่วนทองคำทิศทางระยะต่อให้มันมันยุ่งยังไงทิศทางระยะเป็นปียังขาขึ้นนะครับก็มองที่เดิม ปีนี้ สองพันสามร้อย นะครับแล้วก็แนวรับก็ยังใช้ที่เดิมนะฮะแนวรับหลักๆก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นภาพก็คือน่าจะเป็นภาพนี้แนวรับจะมีสองจุดนะครับ สองพันหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก กับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่ง หนึ่ง สองหนึ่งสามศูนย์ เนี่ยหลุดยากถ้าหลุดเนี่ยมันต้องมีอะไรผิดปกติถึงจะหลุดได้นะครับก็เพราะนั้นแนวรับวันนี้มีสองจุดส่วนแนวต้านจะอยู่ใกล้ๆฮะจะอยู่ตั้งแต่สองหนึ่งแถว หก หก หกขึ้นไปนี่ก็เป็นแนวต้านละแนวต้านจะอยู่ไม่ไกลนะครับเพราะว่าคืนนี้ผมดูแล้วเหมือนจะเป็นข่าวร้ายนะฮะข่าวไม่ค่อยดีส่วนบิตคอยน์เนี่ย แนวรับที่ไม่ไม่ควรจะหลุดคือ ห้าหมื่นเก้าพัน จำง่ายๆนะฮะ ห้าหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าถามว่าหลุดลงมาแล้วเนี่ย มันมันมันเป็นยังไง มันจะลงต่อนะฮะอาจจะลงมาถึง ห้าหมื่น แถวประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นหนึ่ง นะครับ ห้าหมื่นหนึ่ง ซึ่งตรง ห้าหมื่นหนึ่ง เนี่ย มันมันเป็นจุดที่แข็งมากเพราะว่าตรง ห้าหมื่นหนึ่ง เนี่ยมันเป็นต้นทุนเฉลี่ย ของ พวกที่เป็นรายยักษ์นะฮะก็คือพวก Bitcoin อี ที เอฟ ทั้งหมดเนี่ยต้นทุนเฉลี่ยอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่ง คือมีบางบางเจ้า BlackRock ที่มาเก็บใหม่ๆอาจจะได้แถว สี่หมื่น สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสาม สี่หมื่นห้า สี่หมื่นหก อันนั้นอาจจะได้ฮะแต่ที่เขาไป weight กันเยอะๆเนี่ยเขาไป weight ข้างบนฮะเขาไป weight แถว หกหมื่น ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงแนวรับแถว ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยผมคิดว่า พวก Bitcoin อี ที เอฟ น่าจะสู้สองจุดนะฮะคือจำง่ายๆก็คือสู้ที่ หกหมื่น กับสู้ที่ ห้าหมื่น นะครับแต่ถ้าหลุด ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยขอให้รู้ว่าไม่ดีไม่ดีสำหรับคนที่เข้าไปเล่น futures นะครับแต่ถ้าคนที่เล่นเป็น spot อันนี้ไม่เป็นไรฮะเป็น spot เราอาจจะอาจจะเข้าทั้งสองจุดนะฮะคือ หกหมื่น ก็เข้า ห้าหมื่น ก็เข้าอาจจะตั้งไว้สองออเดอร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูละดูคืนนี้ก่อนนะครับคืนนี้ว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เรียกว่าถ้าเฟด dot plot คงเนี่ยผมคิดว่าบิตคอยน์พุ่งเลยพุ่งขึ้นนะครับเพราะว่าราคาที่ลงมาเนี่ยมันลงมารับข่าวที่ไม่ดีคืนนี้นะครับแต่ถ้าข่าวไม่ดีเนี่ยมันอาจจะตกแต่ว่าตกไม่มากนะครับ ก็นั้นคืนนี้ก็สำคัญนะฮะคืนนี้จะเป็นคืนที่ พวกพวก สินทรัพย์ต่างๆจะผันผวนนะครับไม่ว่าจะเป็นทองน้ำมัน หุ้นนะครับมันจะมันจะลิงก์กันหมดเลยเพราะนั้นคืนนี้สำคัญนะครับ ส่วนหุ้นทั่วโลกก็ทรงตัวนะครับมีดาวโจนส์บวกมาเยอะหน่อยนะฮะอันอื่นก็ทรงทรงตัวนะครับ ส่วนที่จะลุ้นๆก็คือจีนฟื้นก็ไม่ฟื้นนะฮะเพราะนั้นกลุ่มที่เป็น ดี อาร์ เอ็กซ์ ดี อาร์ ก็ทรงตัวหมดเลยนะครับอันนี้เป็นพวก ดี อาร์ เอ็กซ์ นะฮะของ ดี อาร์ ก็ลงแล้วก็ลงอีกนะครับอย่างของ ดี อาร์ ในฮ่องกงเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ก็ลงนะครับในตลาด NASDAQ ก็ลงต่ออีกนิดนึงนะฮะ ดูแล้วก็ไม่มีตัวช่วยนะครับคือตอนแรกผมก็คิดว่าถ้าหุ้นทั่วโลกตกเยอะๆหุ้นที่ พี อี ต่ำๆจะขึ้นก็ปรากฏว่าไม่ฮะพอลงก็ลงด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ดูแล้วอันตรายนะครับส่วนเซ็ตเราก็ยังมองค่อยๆขึ้นนะฮะยังมอง sideway up นะครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในกรอบแนวรับหนึ่งสามห้าศูนย์แล้วก็แนวต้านหนึ่งสี่ศูนย์ห้านะครับส่วน SET SET Index วันนี้ก็มองน่าจะทรงตัวนะครับทรงตัวหรือลงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเหมือนกับ ภาพที่ตลาดออกมาเนี่ยมันเป็นภาพลบพอลบเนี่ยบางคนก็อาจจะ คนซื้ออาจจะรอเลยไม่ซื้อนะครับคนขายอาจจะตั้งขายเลยนะครับเพราะนั้นคนเล่น day trade เนี่ยยากหน่อยนะครับยกเว้นใครที่เล่นหุ้นหุ้นมีข่าวเฉพาะตัวอย่างเมื่อวานนี้โชว์เนี่ยโชว์ที่วันก่อน นักลงทุนท่านหนึ่งถามมาโอ้โหติด ceiling นะครับเมื่อวานเชื่อเลยผมก็โอ้โหขึ้นแหลกเลยนะอันนั้นต้องมีข่าวดีเฉพาะตัวแน่นอนนะครับหรือไม่ก็ข่าวแย่งหุ้นกันนะฮะซึ่งไม่ทราบข่าวอะไรนะครับส่วนอันอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะน่าจะ sideway นะครับเพราะฉะนั้นตัว SET กับ SET ห้าสิบวันนี้ผมคิดว่าแกว่งน่าจะคล้ายๆเมื่อวานฮะคือทั้งวันเนี่ยบวกลบนิดหน่อยนะครับ ส่วนหุ้นแนะนำวันนี้ก็จะเป็นสองตัวฮะจะไปดูหุ้นที่ ต่ำกว่า ไอ พี โอ เยอะๆแต่ว่าเริ่มสร้างฐานได้นะครับก็คือลงมานานแล้วแล้วก็เริ่มมีการสร้างฐานคืออันนี้เราก็คงจะไม่เล่นถึง ไอ พี โอ ราคา ไอ พี โอ เราจะเล่นแค่เก็งกำไรนะครับเก็งกำไรแล้วก็มีจุด stop loss ไว้ด้วยนะครับอย่างตัวแรกก็จะเป็นบางกอกแลบนะฮะตัวนี้ ไอ พี โอ นี่ สิบบาทห้าสิบนะครับสิบบาทห้าสิบแล้วก็โหไหลมาตลอดนะครับลงมาแล้วก็เริ่มฟอร์มฐานที่ประมาณสี่บาทนะครับแล้วก็เริ่มทำ higher low นะครับผมเลยมาเลยมาจับจับดูตัวนี้นะครับอย่างน้อยก็น่าจะเก็งกำไรระยะสั้นได้นะฮะก็มาดูเป็นราย day นะฮะเป็นราย day ก็ข้อแรกคือมีสัญญาณซื้อนะฮะข้อสองก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือศูนย์ข้อสามก็คือเริ่มทำ higher low นะครับ เพราะนั้นตอนนี้ก็มองว่าถ้าเกิดขึ้นนะฮะถ้าเกิดยัง sideway up ขึ้นต่อเนี่ยก็จะมีแนวต้านที่ ห้าจุดหก นะครับ ห้าจุดหก แล้วก็ส่วนแนวรับเนี่ยจะเป็นสองจุดนะครับห้าบาทกับ สี่จุดแปด สี่จุดแปดหก นะครับสองจุดนะฮะแนวรับตอนนี้ปิดปิดที่ ห้าจุดหนึ่งห้า นะครับสำหรับตัวบางกอกแลบนะฮะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวที่นักลงทุนโอ้โห แบบเอือมระอาเลยนะครับ ทำ ไอ พี โอ ที่ สี่สิบบาทนะครับแล้วก็ไหลมาตลอดเหมือนกันนะครับตัวเบตาโกรฮะนะครับไหลมาตลอดแต่ว่าถ้าราย week เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณ higher low คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะครับเวลาหาก็จะหาคล้ายๆกันนะฮะคล้ายๆกับ ถ้าถ้าดูเป็น day สัญญาณดูดีขึ้นแต่แต่ตัวเมื่อกี้ดูดีกว่านะครับ ตัวบางกอกแลบดูดีกว่าตัวเบตาโกรก็เมื่อวานนี้ volume เข้าฮะ volume เข้า เอ็ม เอ ซี ดี ยังต่ำกว่าศูนย์นิดนึงนะครับแต่ถ้าตัวนี้เนี่ยก็เลยมองเป็น sideway นะครับเนื่องจากไม่ได้มองบวกเหมือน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 ตัวเมื่อกี้มองเป็น sideway แล้วก็ถ้า upside จะเปิดเนี่ยต้องทะลุแนวต้านที่ ยี่สิบสองจุดหกศูนย์ นะครับ ยี่สิบสองจุดถ้าทะลุได้เนี่ยมันจะเริ่มมี upside นะครับเพราะนั้นอาจจะ follow buy ถ้ามันทะลุ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าทะลุ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ก็ถามว่า follow buy แล้วไปขายไหนไปขายตรง ยี่สิบสี่ถึง ยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ ถ้าไม่ผ่านก็คือยัง sideway ออกข้างนะฮะแนวรับก็ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นะฮะสำหรับตัวเบตาโกรครับ
โอเคนี่พี่วัดดูหุ้นรายตัวไม่ไม่ได้ใช่ไหมครับวันนี้คอม
วันนี้ดูดูได้บางตัวถ้ามันถ้ามันขีดคืออย่างคีย์ตัว
ติด
O เนี่ย ไม่ติดฮะตัว O ตัว M นะฮะ
อ๋อ
คือคือมันจะมันจะเป็นบางตัวที่ไม่ติดเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลย
โอเค อ่ะ ครับ
อันนี้ผมก็เนี่ยดูตัวโชว์เอาเอาโชว์ก่อนฮะเดี๋ยวเผื่อท่านที่มีโชว์อยู่แล้วโอ้โหจะได้เอ๊ะเมื่อวานติด ceiling เอายังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคุณมน ขอดูตัวโชว์ก่อนนะฮะตัวโชว์เนี่ยถ้าใครใครมีอยู่แล้วนะฮะเป็นลุ้นไปเลยฮะ สองจุดเก้าศูนย์ ต้นฮะเดี๋ยวไม่ใช่สองจุดเก้าศูนย์
อืม
ลุ้นไปเลยที่ สามจุดสามศูนย์ ฮะ
อืม
ใครมีอยู่แล้วนะฮะลองลุ้นเลยผมว่าต้องมีข่าวดีนะฮะต้องมีข่าวดีแล้วก็จำได้ว่าวันนั้นก็ก็บอกว่าแนวรับอยู่ตรง สองจุดศูนย์แปด ปรากฏว่าลงมาไม่ถึงฮะลงมา สองจุดหนึ่งสอง แล้วก็แล้วก็อีกวันหนึ่งก็เปิดบวกกระโดดวิ่งอ้าวเลยเมื่อคืนเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็ปิด สองจุดแปดแปด นะครับคือตัวนี้ถ้าใครใครเผอิญแต่ใครไม่มีไม่ให้เข้านะฮะเพราะว่าภาพอย่างนี้ผมก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าบริเวณ สามจุดสามศูนย์ เนี่ยถามว่าเอามาจากไหนนะครับผมก็ต้องไปดูในในรายมันนะฮะต้องไปดูไกลๆนะครับตรง สองจุดสามศูนย์ มันเป็นจุดที่มันเป็นจุดทั้งราคาเปิดในช่วงโชว์เมื่อเมื่อปี
อืม
หนึ่งสอง นะครับแล้วก็เป็นจุดรับหลายจุดเลยนะครับเห็นว่าตรงนี้ก็เป็นจุดรับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นจุดรับก็เลยตรงเนี้ยจะเป็นจุดต้านที่แข็งแรงนะฮะ สามจุดสามศูนย์ สำหรับคนที่มีอยู่นะครับ
อืม
เอาละครับคุณมนตัวไหนตัวไหนครับ
ครับมีถามตัว แอล เอช นะครับ
แอล เอช แอล เอช
ครับ
L เนี่ย L ไม่ติดนะ <laughs> ติดแต่ตัว H
อ๋อ L ไม่ติดโอเค
คือพอดีคีย์แล้วมันไม่ติดฮะครับ
แล้วก็ตัว Diff ครับ
อ๋อดิฟอ่ะฮะดิฟเมื่อวานก็ดูไปทีแล้วฮะดิฟ
เหมือน Diff เพิ่งดูไม่นานนี้ แล้วก
D I เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับคุณมน
็ ครับ
D เนี่ยพอ I แล้วมันกระโดดออกฮะดิฟก็ไม่ติดฮะ
อ๋อโอเค
ติดตัวอะไรฮะ
เจ ที เอส ครับ
ไม่ J ไม่ติดนะ คือคือผมก็จะว่าเมื่อวานผมผมไปทำอะไรหกไว้
โอเค งั้น อ้าว <chuckles> โอเคดังนั้นเดี๋ยวยังไงวันนี้หลายตัวมันจะติดตัวที่ที่พี่ติดเลยครับมันก็น่าจะไม่ได้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวขอยกยอดไป
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะฮะ คือคือพอดีหุ้นพวกนี้มันมีอยู่แล้วฮะแต่แต่แต่เดี๋ยว
พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ พี่ลองแก้ดูเหมือน Diff มีอยู่ใช่ไหมครับ
มีฮะคือคือมันมีทุกตัวแต่กรนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดมาไล่หามันจะช้าฮะ
อ่าพี่โอเค
มันมีทุกตัว diff นะฮะ D อันนี้ใช่ไหมฮะคุณมน
ครับ
อันนี้ฮะ diff คือคือคือไล่หามันก็จะจะเจอแต่ว่ามันต้องค่อยๆดูใจเย็นๆอะไรเงี้ยฮะ อันนี้เป็นรายมันก็เมื่อวานก็ยังลงต่อนะตัวนี้ที่ผมบอกว่า มันดูแนวรับเนี่ยน่าจะดูเป็นไซด์เวย์ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เหมือนกับมัน มันสารวันเตี้ยลงหมด <laughs> คือถามว่า
อืม
แนวโน้มยังไงเนี่ยมันตอบไม่ได้เลยฮะแล้วก็ราคาตรงนี้ก็ คัดลอสไหมก็ตอบไม่ได้ฮะมันถูกเหลือเกินนะครับ
โอเค
เนี่ยมันมันพอพอถามแนวรับแนวต้านมันมันจะตอบไม่ค่อยได้นะฮะแต่รู้ว่าแนวต้านหลักๆก็แปดบาทแนวรับก็
อืม ได้
เจ็ดจุดสองห้า นะฮะแล้วก็ตัว Land and House ก็น่าจะมีนะฮะแต่ผมอันนี้คุณก้องมายังคุณมน
มาแล้วครับ
ออกมาแล้วนะ
ได้พี่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอาจจะ เดี๋ยวไปแก้ไขพี่กัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาถามกันอีกทีแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขออภัยด้วย
เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะฮะครับครับได้ครับ
Technical Error นะครับ ยังไงเดี๋ยวเรา
<laughs>
ได้ ขอบคุณพี่วัดนะครับ
ขอบคุณครับ
ว่าไงวันนี้เราก็คงจะ ตลาดมันคงเงียบ ๆ เพราะว่าต้องรอเฟดกันแหละว่าพรุ่งนี้น่าจะ น่าจะคึกคักหน่อยนะครับ